วันหยุดยาวทั้งทีแบบนี้หลาย ๆ คนมีทริปเที่ยวกันแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะลงใต้ ขึ้นเหนือ หรือทริปใกล้ ๆ ข้ามจังหวัดก็ดี แอดมินพามาแวะจุดเช็คอิน พร้อมสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่เชียงรายกันค่ะ ทั้งวัดสวย ๆ ร้านอาหาร หรือคาเฟ่ก็ list มาให้ไว้แล้ว ใครกำลังแวะเที่ยวเชียงรายอยู่ แวะมาเปิดดูด่วน Loft House Cafe คาเฟ่ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่น บรรยากาศดี มีมุมถ่ายรูปทั้ง indoor และ outdoor ได้ไม่ซ้ำใคร พร้อมเครื่องดื่มรสชาติดี จิบกาแฟเย็นๆ นั่งชิคๆได้เลยล่ะค่ะ Vinyl and Wine ร้านอาหารและร้านไวน์วิวบรรยากาศดี มาพร้อมกับความคลาสสิก การเปิดเพลงด้วยแผ่นไวนิล ใครสายชิคชอบดื่มไวน์จะต้องไม่พลาดมาลิ้มลองบรรยากาศที่นี่เลยล่ะค่ะ สิงห์ปาร์คเชียงราย แลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวสุดฟิน กิจกรรมครบ จบในที่เดียว ไม่ว่าจะร้านอาหาร ไร่ชา ทุ่งดอกไม้ กิจกรรมสายท่องเที่ยวแบบ adventure ก็มี พลาดไม่ได้อย่างแน่นอน ทุ่งดอกบัวตอง ดอยหัวแม่คำ ชมวิวสวย เห็นวิวเขาของฝั่งเมียนมาได้อย่างชัดเจน แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่งดงามแห่งหนึ่งในเชียงราย พร้อมดอกบัวตองที่บานให้ชม และถ่ายรูปสวยๆได้อย่างจุใจ วัดร่องขุน ปักหมุดที่แรกที่จะพลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ เป็นวัดที่มีความงดงามที่สุดในประเทศไทย ไม่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้น แต่ยังดังไปไกลถึงต่างประเทศ อีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิตของคนไทยและต่างชาติเลยล่ะค่ะ ไร่ชาฉุยฟง ถ้านึกถึงพื้นที่ปลูกชาชั้นดี ชารสชาติดี ก็ต้องจังหวัดเชียงรายใช่ไหมล่ะคะ แวะมาท่องเที่ยวชมไร่ชาอย่างกว้างขวาง จุดท่องเที่ยวเช็คอินที่ต้องแวะมาเลยล่ะค่ะ วัดร่องเสือเต้น พาแวะมาเพิ่มบุญไหว้พระสงบจิตใจกันที่วัดร่องเสือเต้นหนึ่งในความงดงาม Unseen Thailand เป็นที่ยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเชียงรายจะต้องแวะมาเลยล่ะค่ะ สถาปัตยกรรมสวยที่เป็นเอกลักษณ์สะดุดตา ทุกมุมมีความงดงาม แวะมาสักการะกันนะคะ อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้า สถานที่แห่งทะเลหมอกที่ต้องไม่พลาดจะแวะไปเยือน บรรยากาศลมเย็นๆ แสงอาทิตย์ก้อนเมฆสีขาว วิวสุดตา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ว่าจะมากับแก๊งเพื่อน ครอบครัว หรือหวานใจ ยังไงก็คุ้มมาก สวนคุณปู่ ตัวคาเฟ่ล้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศดี นั่งชิคๆได้ทั้งวัน ไม่เบื่อ มุมไฮไลท์คือตรงบ่อน้ำ จะต้องไม่พลาดมาเก็บรูปนะคะ นั่งรับลม ชมวิวสวยๆ ทานเครื่องดื่มและขนม ดีสุดๆ